ชอบมากไงในการที่จะมาแบบ
ชอบเที่ยวไง เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยชอบมากนะ
เฮ้ยพ่อหอมหน่อยพ่อหอมหน่อย พ่อหอมหน่อยพ่อหอมหน่อย พ่อหอมหน่อย
อ่าฮะ สนุกได้ทุกที่เอออืมไป เออไปสิไป
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนะตกลงตก
พี่ไปไหนพี่ไปไหน มาแล้วครับ
เพิ่มตรงนี้ได้นะ
โอเคโอเค
เอาลงอาบน้ำไหม
โอ้โหโอ้โหดูเลย อือหือ โอ้โหลมดูด
เอาลงอาบน้ำได้ไหมคะ
โอ้โห อือหือดูดิดูโอ้โหยังไงเนี่ยโอ้โหเอาไปเกือบหมดเลยอะ โลภมากจังเลย
เป็น stand-in แทนคุณ
ได้ไหมล่ะ
ทำไมอ่ะคุณนี่ไม่น่ารักเหรอ
น่ารักน่ารักแต่เอ้ยเอ้ย
ใช่ สตอรี่นะคะ ฝนตกค่ะ